พื้นฐานครอบครัวไม่ดี ขยันให้ตายก็ไม่มีทางไปได้ไกลจริงหรือต้องไม่พลาดคลิปนี้ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง พื้นฐานครอบครัว ว่ามีผลต่อการประสบความสำเร็จในชีวิตหรือไม่อ่าก็เห็นเห็นเขาแชร์กันมาเออกูก็เห็นเขาแชร์มามันเป็นทวิตทวิตเตอร์ท่านหนึ่งไม่รู้ใครอะเออ กูไม่ไม่รู้จักใครหรอกก็ไม่มีใครรู้จักกูด้วยเออ มันมันกูไม่ได้อ่านกูไม่ได้สนใจว่าใครพูดแต่กูเห็นมันมีข้อความแล้วคนแชร์กันเยอะเออ ว่าขยันแฮป คือถ้าเกิดพื้นฐานครอบครัวไม่ดีแล้วหมากูวิ่งไปวิ่งมาทำไมวะนะ พื้นฐานครอบครัวไม่ดี พื้นฐานครอบครัวไม่ดีอ่ะ ขยันให้ตายก็ไม่รวยเออก็คืออันเนี้ย คำคำนี้ถ้าเกิดเมื่อก่อนนะยุคสมัยก่อนก็อาจจะจริงเออเพราะเมื่อก่อนกูก็คิดว่าจริงเหมือนกัน คืออ่ะทำไมคิดว่าจริงจริงกูเนี่ยเป็นคนอ่ะไม่มันมีคนบอกว่าผมพูดไม่สุภาพอ่ะเดี๋ยวจะพูดสุภาพสุภาพพอผมพูดสุภาพแม่งก็หาว่ากูตัวเป็นตัวปลอมอีกกูก็งงเลยก็คะๆกันไปคือผมมาเป็นคนที่พื้นฐานครอบครัว เรียกว่าค่อนข้างไม่ค่อยดีอ่ะเออไม่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะเออ อันนี้เป็นเรื่องจริงอันนี้เป็นเรื่องจริง คือถ้าเกิดพื้นฐานครอบครัวกูดีมึงเห็นมึงเห็นพ่อแม่กูอยู่กับกูไปนานแล้วเออ อ่ะมาดูก่อน พื้นฐานครอบครัว ที่ว่าไม่ดีมือเมื่อก่อนกูก็คิดอย่างนั้นทำไมคิดอย่างนั้นเออเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะตอน ตอนเรียนจบ เรียนจบโอ้โหเขาออกรถ เรียนจบแม่งบางคนแม่งมันมีรถขับกันแล้วเออพ่อแม่ดาวรถให้แล้วก็ผ่อนเองทำงานเองแล้วกูเนี่ยไอ้เหี้ยเรียนจบ เรียนจบแม่ง ตังจะแดกเดือนต่อเดือนยังไม่ ไม่อันนั้นเลย คือถ้าเกิดพื้นฐานครอบครัวกูกูกูไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขานะเออคือบางคนนะไปอิจฉาเขาเว้ยแต่อันนี้มันเป็นความแอบน้อยใจแอบน้อยใจกูรู้มึงก็แอบน้อยใจแต่มึงไม่ต้องน้อยใจ มึงจะภูมิใจมากถ้าสักวันมึงมีอะไรเป็นของตัวเองคือเมื่อก่อนอันจริงๆกูแอบน้อยใจอ่ะไอ้เหี้ยกูก็อยากได้อย่างเขาเอาจริงๆอ่ะไอ้ชิบหาย คือแบบ เขาเรียนจบแม่งมีรถขับมีอะไรกันกูมอไซค์กูยังไม่มีขับเป็นชื่อเป็นของตัวเองเลยเออ แม่ง เรียนจบเนี่ยมาทำงาน เรียนจบนี่ทำงานอยู่แถวมอก่อนเออแล้วก็ ย้ายมากรุงเทพ ย้ายมากรุงเทพทำงานแถวรัชดา นั่งรถไฟฟ้าไปทำงานทุกวัน ทำงานคือเรียนจบเนี่ยอะเรียนจบ เรียนปีสี่ปีสี่จบปุ๊บกูก็เรียนปีห้าอ่ะมามาดูพื้นฐานชีวิตครอบครัวก่อนนะเรียนปีสี่กูก็เรียนปีห้าเออปีห้าถามว่ากูเรียนอะไรกูเรียนวิทย์วะไอสัตว์กูเรียนห้าปีปีห้ามีวิชาอิเล็กกับโปรเจกต์จบ ก็คือปีห้าเนี่ยเฮียลมเย็นดีฝนคืนนี้ฝนตก คือเนี่ย เดี๋ยวต้องเก็บของอีกแล้วมั้ง ตากปลาเค็มไว้สัตว์ เออเนี่ยพอปีสี่จบปุ๊บ กูยังเรียนไม่จบคนอื่นเขาจบไปแล้วไอ้เหี้ยเขาจบอนุมัติจบกูยังเรียนอยู่เลยแต่กูโทรบอกพ่อบอกว่าพ่อไม่ต้อง ไม่ต้องส่งตังมาแล้วนะเออมีมีมีงานทำแล้วเออ ก็คือคืออะไรวะ คือปกติอะกูจะได้จากทางบ้านเท่าไหร่วะ ได้จากทางบ้าน สี่พันป่ะวะ สี่พัน แล้วก็ได้กยศอีกสองพันเป็นหกเอ้ยไม่ใช่ดิ ถ้ากูจำไม่ผิดได้จากทางบ้านสามพันมั้ง สามพันป่ะวะน่าจะสามพันหรือสามพันห้านี่แหละ ได้จากกยศอีกสองพันก็เป็นห้าพันก็ค่าหอค่าหอมึงต้องอยู่ให้ได้ เอ้ยอาจจะได้สี่พันกูไม่แน่ใจว่าสามพันหรือสี่พันนะเออ ก็คือหักค่าหอประมาณสองพัน หักค่าหอประมาณสองพัน ก็เหลือค่ากิน เหลือค่ากินเวลาเวลาร้อยอ่ะเออเหลือค่ากินสามพันเออ เหลือค่ากินสามพันเห็นป่ะพื้นฐานชีวิตแม่งได้ได้ตังค์ใช้แม่งเดือนละประมาณห้า ห้าห้าพันกว่าเอออะไรอย่างเงี้ยห้าพัน แล้วตอนปีปีหนึ่งอยู่หอนายเว้ยหอนายมันจ่ายรายเทอมเทอมละห้าพันกว่าพอปีสองปุ๊บ ปีสองปุ๊บอยู่หอนอก คือหอนอกเอาจริงๆนะ แม่งใครๆมันก็อยู่คนเดียวกันทั้งนั้นแหละอันนี้เป็นเรื่องจริงนะเออแต่พ่อกูพ่อกูพ่อกูแม่งให้ให้หารกับเพื่อน แล้วมันจะมีมันความจริงนะมันไม่มีไม่มีเพื่อนคนไหนหารหรอกเพราะว่าอยู่หอนอกความฝันฝ่ายในสูงสุดเอาว่ากันตรงๆนะคือแม่งมันได้เป็นอิสระไงคือหอในแม่ง เอาอันนี้ว่าแบบอาจจะมีสิบแปดบวกนะ หอในแม่งเงียนเงียนมีแฟนไอ้เหี้ยปีหนึ่งมันมันเป็นอะไรที่แบบอันนั้นมากเลยนะแบบมปลายเห็นแต่กระโปรงบานๆอะไรเงี้ยพอปีหนึ่งแม่งเห็นแบบกระโปรงทรงเอวแล้วแบบฮอร์โมนพุ่งพล่านมีเมียแม่งก็อยากเอาเมียมาเล่นสแวักแจ็คกันในห้องแต่หอในแม่งมันแยกชายหญิง จะจะแว็กแจ็คกันทีแม่งก็ต้องไปไปอยู่หอเพื่อนที่แม่งเป็นหอนอกหรือไม่ต้อง ไปเช่าโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย พอหอนอกพอมาอยู่หอนอกปุ๊บ มันไม่มีใครหรอกนะที่แม่งจะแบบเอ้ยตกลงกูจะพูดเรื่องพื้นฐานหรือพูดอันนี้เล่าให้ฟังไงว่าชีวิตมหาลัยกูก็ไม่ได้อันนั้นหรอกว่าพื้นฐานกูแม่ง โคตรเหี้ยละเออ คือพออยู่หอนอกใช่ปะพออยู่หอนอกพ่อกูแม่งจะให้หารกับคนอื่นเว้ยซึ่งมันไม่มีใครหรอกนะเออ คือผู้ชายด้วยกันแม่งก็ผู้ชายด้วยกันแม่งก็มันก็จะอยู่คนเดียวเออมันก็จะเอาเมียมาซ้ำเออถูกป่ะส่วนผู้หญิงมันก็ไม่อยู่กับกูหรอกเออถ้าเกิดอยู่ด้วยกันแม่งกูก็ซ้ำมันแน่นอนเอออดใจไม่ได้หรอกเออเฮ้ยแต่กูพิสูจน์แล้วเว้ยกูเคยอยู่กับผู้หญิงตอนสมัยเรียนนะเออตอนสมัยเรียนกูเคยอยู่กับ ผู้หญิงที่แม่งมันมันชอบแซวกันเว้ยว่าแบบกูกูอันนั้นกัน กูแบบกูเป็นอะไรกันแต่แต่มันเป็นรุ่นน้องที่ไม่ได้รุ่นน้องอะเออมันเป็นรุ่นน้องที่อันนั้นอะ รุ่นน้องที่แม่งอายุเท่ากันเออมันมันซิ่วมันไม่ซิ่วหรอกมันมัน มันมันเรียนช้าปีนึงมั้งหรืออะไรไม่รู้เออแต่มันมัน มันเกิดก่อนกูด้วยมันเกิดสามสองกูเกิดสามสามเออตอนแรกมันก็เรียก ตอนแรกมันก็เรียกอันนั้น มัน พี่เจคะแบบเสียงเสียงแบบอ้อนๆแล้วเพื่อนมันชอบแซวมากเลย แล้วแล้วมาทำงานในห้องด้วยกันแบบโอ้สองต่อสองแต่ไม่ได้ทำอะไรเออแม่งกูยังเสียใจอยู่เลยว่ากูกูคิดผิดคิดถูกว่าที่กูไม่ได้ทำตกลงกูต้องทำป่าวะอะไรอย่างเงี้ย กูแบบเมื่อก่อนนี่กูเป็นสุภาพบุรุษมากจริงๆแล้วก็โอ้ยเอออันนี้อันนี้กูฮากว่าเว้ยสมัย เดี๋ยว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 เล่าสมัยเรียนสมัยเรียน เนี่ยคือไอ้ไอ้ตอนสมัยปีไหนวะ ปี ปีสองปีสองแม่งพ่อกูให้อยู่หอนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าค่าหออะเอาง่ายๆนะ ค่าหอนอกอะสามพัน สามพัน สองพันห้านี่คือพระเจ้ามากเลยนะแม่งสามพันแล้วถ้าเกิดกูจ่ายสามพันนะกูก็ไม่มีตังหาวิธีจะอยู่หอนอกสามพันก็คือหนึ่ง ต้องมีคนต้องมีเป็นรูมเมทไงสมมติค่าหอสามพัน ค่าไฟพันนึงก็เป็นสี่พันหารกันก็ค่าหอสองพันแต่กูไม่อยากมีรูมเมทกูก็ไปหาหอที่แม่งมันจะข้ามคลองไปหน่อยจะแบบอยู่ในถิ่นทุรกันดาร ถ้าเกิดขี่ดึกๆนี่แม่งอาจจะโดนข่มขืนได้ถ้าเกิดกูเป็นผู้หญิงมันก็แบบเข้าเข้าเข้าซอยแต่มันก็ไม่ไกลจากมอมากแต่มันก็ลึกหน่อย คือข้ามคลองไปเว้ยมันจะมีหอพันห้าเว้ยแต่มันยังถูกไม่พอเว้ยพันห้าหอดีนะพี่ละลุงรหัสกูยังอยู่เลยเออมันแบบมันเป็นหอนั้น หอแบบหลายชั้นด้วยเออ แต่กูไปอยู่กูตังไม่มีไงกูกูกูต้องไปอีกอะเออก็พันสองเอออยู่พันสองแล้วค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณเจ็ดร้อย ค่าน้ำค่าไฟก็ประมาณเจ็ดร้อย ประมาณเนี้ยเออ ก็เนี่ย ก็อยู่อยู่หอเดือนละสองพันเห็นไหมพื้นฐานชีวิตกูแม่งแบบ โคตรจะเหี้ยเลยเออโคตรจะเหี้ยเลยอยู่หอแม่งก็ต้องอยู่นั้นน่ะ แล้วกูเคยคุยเว้ยคุยกับอีกคนนึง พื้นฐานชีวิตเขาไม่ดีเหมือนกัน แต่แม่งกูงงมากเลยคนนี้แม่งเป็นอันนั้นเว้ย เป็นคนที่แบบไม่ถือตัวเว้ยไม่ถือตัวคุยคุยคุยแบบเมื่อก่อนเมื่อก่อนอยู่อยู่รัชดาซอยแปดเว้ยอยู่หอเรียนเรียนอยู่แล้วแบบ ต้องกลับบ้านอ่ะเออคือวันศุกร์เว้ยวันศุกร์ต้องกลับบ้าน วันศุกร์กลับบ้านทุก กลับบ้านทุกอาทิตย์น่ะเพราะว่านั่งรถไฟฟรีเพราะว่าเสาร์อาทิตย์จะได้ประหยัดเงินเนี่ยพื้นฐานชีวิตครอบครัวไม่ใช่ว่าแบบ จะค่อนข้างอันนั้นนะเออแต่ตอนหลังมาก็แบบ ชีวิตพลิกแพลงจนแบบมีตังค์ได้อะเออ โอ้ยตอนนั้นคุยเอ้ยจริงๆนะ ถ้าเกิดมึงได้รู้จักกูนะมึงจะแบบคุยเปิดอกเปิดใจคุยคุยได้ทุกเรื่องอะเออถึงขนาดมันมีมีเว้ยไม่ได้เป็นอะไรกันแต่ก็คุยว่าแบบเนี่ย ผู้หญิงผู้หญิงเขามาเล่าให้กูฟังเคยแบบเคยนอกใจเคยแบบว่านอนกับอีกคนนึงแต่โทรคุยกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยนอนอยู่กับชู้แต่โทรคุยกับแฟนอะไรเงี้ยเนี่ยแบบกูคุยได้ทุกเรื่องถ้าเกิดรู้จักกูจริงๆอ่ะมาต่อมาต่อ เนี่ยเห็นป่ะชีวิตกูแม่งแบบมันมันแบบ มันค่อนข้างจะแบบ ไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะไอ้เหี้ยชาวบ้านแม่งโหเขาอยู่เขาอยู่หอนั้นอยู่หอองค์หอแอร์กูหอพัดลมอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ มันแบบ ก็แอบเอาจริงๆมันก็แอบอายนิดๆนะว่าแบบโอ้เหี้ยแม่งอยู่หอไกลแม่งหอมันก็ เก่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ้เหี้ยแต่กูไม่มีตังค์อ่ะเออเข้าใจปะเห็นไหมว่าพื้นฐานมึงเห็นกูสบายทุกวันเนี้ยดูพื้นฐานแม่งตอนเรียนแม่งโคตรโคตรเหี้ยเลยเออ แล้วพอ พออันนั้นไปปุ๊บ พอปีสามปีสามปีสี่เนี่ยกูก็เริ่มหารายได้หารายได้เสริมเออขายตัวไม่ใช่หรอกตอนนั้นก็ทำรับทำเว็บบ้างทำ อเมซอน ทำส้นตีนอะไรบ้างก็เริ่มมีรายได้กูก็อัปเกรดเว้ยมันมีหอป้าไว้นะเว้ย ตอนนั้นกูอยู่เท่าไหร่วะ กูอยู่พันสอง หอป้าเว้ยมันจะเป็นห้องกลางเว้ยห้องกลางไม่มีหน้าต่าง ห้องกลางไม่มีหน้าต่าง ข้อเสียของห้องกลางไม่มีหน้าต่างคือมึงต้อง มึงต้องเปิดแอร์ตลอดเวลาเพราะถ้าเกิดมึงไม่เปิดแอร์มึงจะออกซิเจนไม่มีต่อให้มึงเปิดบานเกล็ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะกลิ่นอับเออขนาดอีตอนนั้นน่ะ กูชวนกูชวนพี่คนนึงไปเก็บของเออ ชวนพี่คนนึงไปเก็บของในห้องเออพี่ผู้หญิงเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งกูผู้หญิงเยอะเนาะกูชวนพี่คนนึงแบบช่วยยกของไว้เก็บหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขายังมาบอกกูตอนหลังเลยว่าแบบเออห้องกูเหม็นห้องกูเหม็นกูก็พูดแซวว่าเออตอนนั้นน่าจะจับ น่าจะจับเชือดให้เสร็จเนาะ แล้วก็พี่คนนั้นก็บอกกล้าเหรอ ระวังจะเจอตบคิดว่าไม่มีมือมีมือเท้าอะไรอย่างเงี้ยเออ ตอนนี้พี่คนนั้นก็เลี้ยงลูกกูอยู่เนี่ยเออ ทำไมเหี้ยแม่งผู้หญิงแม่งผ่านเข้ามาในชีวิตเราหลายคนแต่มัน คนที่ เห็นไหมกูกูไม่ทำอะไรสักคนเลยรอรอเนี่ยเฮ้ยแต่กูก็เผลอทำไปคนนึงว่ะเออเอาจริงๆนะโคตรจังไรเลยเป็นความรู้สึกผิดทุกวันเนี้ยเออแต่ก็สนุกดีเออแต่นั้นมันเป็นวัยเด็กไอ้เหี้ยมันมันฮอร์โมนพลุกพล่าน กูอยากรู้ไงคือมันเป็นความอยากรู้เว้ยว่าแบบเออถ้าเกิด กูเป็นคน คือแบบ ตัดสินใจอย่างเงี้ยมันตัดสินใจอย่างงี้มาหลายครั้งแล้วไงกูอยากรู้ว่าถ้าเกิดกูตัดสินใจอีกแบบมันจะเป็นยังไงเออเอาตามจริงกูไม่ได้เงี่ยนอะไรมากนะเออแต่ก็เงี่ยนแหละเออแต่กูอยากรู้ว่าตัดสินใจอีกแบบนึงมันเป็นยังไง อ่ะมาต่อมาต่อเนี่ยเห็นไหมว่าชีวิตพื้นฐานเนี่ยเห็นปะบางคนกูต้องปูพื้นฐานให้ดูก่อนว่ามันไม่ได้ดีเด่เหี้ยอะไรอ่ะพอเรียนจบ เอ้ยมาก่อนก่อนเรียนจบเว้ย ก่อนเรียนจบ เพื่อนคนเพื่อนกู ก่อนเรียนจบเว้ยกูก็ไปอยู่หออยู่หอเพื่อนกูเอออยู่หอเพื่อนกูแล้วเพื่อนกูอีกคนนึงเว้ย เพื่อนกูอีกคนนึง ตอนแรกอะมันอยู่อีกหอนึงเว้ยมันให้กูไปสอนคอมที่หอเออ นมโตมากเลยเออจริงๆนะแบบเบิ่มเริ่มเทิมอะเออ แต่กูไม่เอ่ยชื่อเฮียเดี๋ยวเขามาฟังคลิปกูแต่แต่ขาดการติดต่อไปแล้วเออแบบนมนมแบบนมใหญ่มากอะเออแบบ บลากเป็นแบบตัวเล็กๆเล่นเล่นกล้ามเล่นอันนั้นเล่นกล้ามมีกล้ามหน้าท้องที่รู้เพราะว่าเคยชวนไปถ่ายแบบ ในนั้นอ่ะ เขาก็ชวนชวนกูเว้ยชวนกูไปนั้น กูก็ไปยังอยู่กันสองต่อสองแต่กูยังเสียดายแม่งไม่ได้ทำอะไรแต่ก็ก็ดีแล้วแหละที่ไม่ได้ทำ และแต่ความฮามันตรงนี้ ความฮาตรงนั้นอ่ะ มันมันมาอยู่ข้างห้องกูเว้ยเออแล้วเพื่อนกูแม่งก็เอาไปปั่นเอาไปปั่นแม่งกูเกือบโดนแทงตายอ่ะ แบบบอกว่าเนี่ยคนนี้แม่งมาอยู่ข้างห้องกูอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบโอ้โหแบบ แบบมามาอยู่ได้ไงไม่เห็นบอกให้ฟังเลยอาชีพหายแล้วนมโตด้วยแม่งเป็นเป็นเฝ้าระวังแม่งเกือบโดนแทงตายตอนนั้น แล้วเพื่อนกูแม่งชอบปั่นนะเออแม่ง มาเต้าเจี้ยวมานี่ อ่ะเร็วเร็วเร็วเต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวมา เร็วเร็วเร็วอ่ะนี่แอบปะพอพื้นฐาน มาดูก่อนพอมาจบเรียนจบปุ๊บมีรถ อ่ะพอ อ่ะตอนก่อนก่อนเข้ามหาลัยอ่ะกูเคยเล่าให้ฟังไปหลายรอบแล้วเขามีรถยนต์ไปส่งลูกกันทุกคนเนี่ยกูติดรถกับ กูติดรถกับชาวบ้านไปเออกูติดรถกับเพื่อนกูไป แล้วกูก็เอาของไปวางแล้วก็ไปฝากยามไว้ เพราะว่าตอนบ่ายกูต้องไปอบรมส้นตีนอะไรในหอประชุมเออแต่ของของมันไม่มีคนเฝ้าไง มันให้คณะกูเข้าเอาของเข้าไว้ได้ตอนบ่าย แล้วตอนเช้ากูจะเอาของไว้ไหนล่ะอ๋อตอนเช้ากูประชุมเว้ยแล้วกูตอนบ่ายค่อยเข้าหอส่วนอีกไอ้ไอ้ล็อตแรกอะตอนเช้าเข้าหอตอนบ่ายประชุมแล้วตอนเช้ากูประชุมกูก็ฝากยามไว้ยามก็งงๆเออเขาดีเขาก็ดีเขาก็รับฝากว่าแบบงงๆว่าไอ้สัตว์แล้วไม่ไม่มีใครมาด้วยเหรอเขางงอะเออยามยามมันงงอะคือทุกคนว่าจะแบบ จะมีจะมีคนมาต่อให้แม่งต่อให้บ้านเป็นนงเป็นหนี้เหี้ยอะไรยังไงแม่งเขาก็ไปหาหาทางดิ้นรนมาส่งลูกเขาว่าเออแต่แต่ดูบ้านกูไอ้ชิบหายนี่ก็ไม่เป็นตังก็มีแต่แม่งไม่ขวนขวายเออแม่งแบบยามยังงงนะว่าแบบไม่มีคนมาด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแบบพื้นฐานแม่งห่วยแตกแล้วกูไปทำงานเรียนจบไปทำงานกรุงเทพตอนอายุนั่นแหละ ปีห้า ก็ ก็ไปทำงานแบบไม่มีต้นทุนที่อะไรแหละเออหอเหอหาเองมึงคิดดูดิไอ้เหี้ยกูไม่เคยเข้ากรุงเทพนะ เคยเข้าไม่เคยเข้ากรุงเทพกูต้องไปหาหอแต่ตอนนั้นก็มีคนนำร่องไปแล้วกูก็ไปอยู่ไปอยู่ด้วยเออ ต้องไปหาต้องไปแบบต้องไปใช้ชีวิตแบบชิบหายมึงมึงนึกสภาพดิมึงมึงอย่าตลกกูนะมึงก็ไม่มึงก็เคยแหละรถไฟฟ้าแม่งขึ้นไงวะเออกูก็งงเอ้ยมันขึ้นยังไงวะมันหยอดเหรียญแล้วต้องต้องแตะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกมึงเข้าใจว่ามันมันขึ้นไม่เป็นมัน มันแบบมันเด็กเด็กบ้านนอกเข้ากรุงไงแล้วแบบงงมากเลยไอ้เหี้ย เอ็ม อาร์ ที เอาเหรียญแตะส่วน บี ที เอส แม่ง บี ที เอส แม่งแบบเอาบัตรเอาบัตรสอดออกอีกด้านนึงแม่งกูเคยขึ้น บี ที เอส เอาบัตรเอาบัตรแตะแม่งยามแบบ <laughs> ยามแบบเอาเอาสอดครับเอาสอดครับเอาเหรอครับกูไม่รู้ว่าไอสัตว์กูไม่เคยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นี่เห็นไหมว่าพื้นฐานชีวิตน่ะเห็นปะตั้งแต่ตอนเรียนตั้งแต่ตอน ตอน ตอนเรียนตอนทำงานที่อะไรมันก็ไม่มีหรอกเออ แต่ทำงานมันก็ไต่เต้ามาตอนสตาร์ทงานตอนหมื่นหกเออแล้วก็ขยันทำงานสามปีเขาก็ขึ้นเป็นสามหมื่นกว่าที่บริษัทเดิมเออ หลังจากนั้นก็ลาออกแล้วก็ล้มลุกคลุกคลานคือมันต้องลองทุกอย่างอ่ะเออ พอเราลองทุกอย่างเราจะค้นพบว่า ชีวิตสมัยนี้มันสามารถ รวยแบบพลิกผันได้เลยคือแบบบางคนนะแบบ ไม่มีอะไรอยู่ๆแม่งรวยเอ้ยตอนเรียนก็ไม่เอาไหนเนี่ยกูเนี่ยบ้านก็ไม่มีอะไรตอนเรียนแม่งก็ไม่เอาไหน แต่ ขอแค่เราหนึ่งเอาตัวรอดให้เป็น Survivor Skill นี่กูมีมาก มีคนหลายคนชมกูว่านี่เป็นความภาคภูมิใจว่ากูนี่ก็เอาตัวรอดเก่งเนาะกูแบบ รู้หลบเป็นหลีกรู้ปีกเป็นหางเฮ้ยไม่ใช่รู้หลบเป็นปีกรู้ปีกเป็นหางเอาตัวรอดในหลายๆเรื่องให้เป็นและอยู่ให้เป็นเข้ากับสถานการณ์ เข้าสถานการณ์เข้ากับเจ้านายคือไม่ได้ประจบนะเว้ยเจ้านาย เจ้านายที่เขาทำงานจริงๆอ่ะบริษัทเล็กๆกับมึงประจบไม่ได้หรอกมึงจะแบบ พูดเพราะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ฟังหรอกเขาดูที่ผลงานเราต้องประจบด้วยผลงานเนี่ยกู กูไม่ต้องพูดอะไรมากกูก็ประจบ กูก็ประจบอะไรอย่างเงี้ยประจบ ประจบด้วยผลงานนะเออทำ ทำแล้วมีข้อต่อรอง บางครั้งแบบมีเอาโปรเจกต์ใหญ่มาให้กูทำอย่างเงี้ยกูบอก กูก็พูดเล่นๆนะว่าแบบโอ้โปรเจกต์นี้นะทำเสร็จเหนื่อยอัดฉีดกูก็แบบ กูเป็นคนต้องมีข้อ ข้อแลกเปลี่ยนหรือแบบเป็นจุดหมาย กูบอกว่าอยากให้เสร็จเร็วป่ะลองตั้งจุดหมายมาหน่อยดิ ตั้งจุดหมายมาหน่อยครับบอสบอสเขาถามว่าเอ็งอยากได้อะไรล่ะบอกว่าเออบอสเนี่ยผม น้ำที่ห้องไม่ไหลกูพูดเล่นๆนะเว้ยเออ น้ำที่ห้องไม่ไหล อยากอาบน้ำข้างนอกสักหน่อยเนี่ยเอออยากลองว่ามันเป็นยังไงแบบราคาแบบห้าพันหกพันอย่างเงี้ยกิน Black Label อะไรอย่างเงี้ย บอกว่า บอกว่าโอเคโอเคถ้าเกิดเองจบอะเองเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเออ พอโปรเจกต์จบแม่งพาไปจริงว่ะไอ้เหี้ยแม่งแต่กูก็ไปกิน Black เฉยๆแล้วก็ไปคุยเออแล้วก็จะมีห้องสูตรแล้วก็เข้าไปคุยกันครบชั่วโมงครึ่งก็ออกมาเดินจูงมือกันมา แบบไปลองดูไงคือบางครั้งมันอยากรู้ไงว่าแบบไอ้เหี้ย rate กินกินกินเด็กกินเด็ก rate ห้าพันหกพันนี่มันเป็นยังไงวะแต่ถ้าเกิด rate ห้าพันหกพันนี่นะที่เพื่อนกูเล่าให้ฟังนะมึงไม่ต้องเลือกอ่ะมึงเอาคนไหนก็ได้อ่ะแต่ถ้าเกิดสองพันนะมึงต้องนั่งสักพักว่าเอาคนไหนดีวะคือมันแบบมันก็จะมีแบบคะๆกันแต่ถ้าเกิด rate ครึ่งหมื่นอะไรอย่างเงี้ยมีอันนั้นแล้วก็มี rate rate หมื่นด้วยนะเว้ยแต่กูไม่ได้เห็นเออ เพราะว่า ไอ้แค่ตกลงไปไปเรื่องนี้อีกแล้ว เพราะว่าบอสกูรู้จักกับเชียร์อยู่คนเดียวเว้ยในเชียร์เขาก็จะมีเชียร์ก็เหมือนเป็นแม่เล้าอ่ะเออเขาก็จะมีเด็กในสังกัดของเขาอยู่ประมาณสิบคนอะไรอย่างเงี้ยเออกูไปสองครั้งแม่งก็เจอน้องคนหนึ่งแม่งก็สักจำได้ หัวเราะกันคิกคักคิกคักชิบหาย แต่แต่ไปพอพอไปกินเบียร์เอ้ยกินเหล้าเสร็จก็ออกไปข้างนอกโอ้โหแม่งอยากได้คนนี้ว่ะบอสทำไมแม่งหาไม่หาเชียร์แขกคนอื่นเลยวะอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมว่าพื้นฐานพื้นฐานไม่ต้องมีดีครอบครัวไม่ต้องมีดีแต่ก็หน้าที่การงาน หน้าที่การงานของ หน้าที่การงาน ในการทำงานกูก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยนะเออ เพราะว่าทำงานตอนอายุยี่สิบห้าเงินเดือน หมื่นหกพัน จบ เลิกทำตอนอายุยี่สิบเจ็ดเงินเดือน สามหมื่นกว่าเออ แล้วก็ต้องล้มลุกคลุกคลานนี่เห็นปะไม่ต้องมีไม่ต้องมีเหี้ยอะไรเลย ครอบครัวเนี่ยกูเล่าให้ฟังว่าเนี่ย พอเราไม่มีเหี้ยอะไรปุ๊บมันจะเกิดข้อดีข้อเสียคือแม่งแอบน้อยใจในบางครั้ง แต่ข้อดีคืออะไรเลย ข้อดีเวลาเราทำอะไรได้เป็นของตัวเองอ่ะมันจะภูมิใจเว้ยเออมันจะภูมิใจ กูรู้จักหมดแหละกูรู้จักคนทุกประเภทเอ้ยเกือบทุกประเภทนะตั้งแต่ว่าแบบพื้นฐานครอบครัวดีแต่แม่งไม่เอาไหนเองเออมันก็จะทำตัวอวดเก่งเออหลายคนมากเลยทั้งรุ่นน้องทั้งอะไรอย่างเงี้ยกูเห็นหลายคนแล้วแบบพื้นฐานทางบ้านดีแต่แม่งทำตัวอวดเก่งอ่ะเออทำตัวอวดเก่งแต่ก็ยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเองที่มีอยู่แม่งก็สมบัติพ่อแม่เออแต่ก็กูก็ไม่ไปไปยุ่งเหี้ยอะไรกับเขาอ่ะเออแต่บอกว่าเนี่ย พื้นฐานครอบครัวดีนี่กูพูดให้ฟังว่าถ้าเกิดพื้นฐานครอบครัวดีกูอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แบบอวดเก่งทุกวันนี้กูก็ว่ากูก็อวดเก่งเลยนะเออขนาด เนี่ยถ้าเกิดพื้นฐานครอบครัวกูดีกูอาจจะอวดเก่งเก่งแบบเก่งแต่ชีวิตไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบมันมีอยู่แล้วไงจะหาทำเหี้ยอะไรล่ะเออ แต่ก็ต้องขอบคุณเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียในการพื้นฐานครอบครัวไม่ดีเลยปะ เวลาเราทำอะไรเราก็จะภูมิใจแล้วเราก็จะแบบคิดแล้วคิดอีกเนี่ยเพราะว่าเงินมันกว่าจะหามาได้ถูกปะ แล้วแบบเราก็ต้องหาทางพลิกชีวิตน่ะเพราะกูตั้งตั้งคติว่าถ้าเกิดกูทำงานเฉยๆกูไม่มีวันรวยแต่กูอยากจะรวย แล้วกูจะไปหวัง จะไปหวังพึ่งครอบครัวเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย กูจะไปหวังพึ่งครอบครัวเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่า ไม่มีอะไรให้เออแล้วก็ไม่ต้องหวังพึ่งและยิ่งกว่าไม่มีอะไรให้บางครั้งอะยังมาแบบมาเกาะใช้คำว่ามาเกาะด้วยนะเออ ก็เห็น แบบ เห็นกูตอนนั้นนะกูจำได้เลยพี่พี่กูเลิกตอนนี้กูไม่ได้คุยกับพี่ไม่ unfriend กันไปเรียบร้อยเพราะว่าบางครั้งมันเกินเว้ย กูกูไม่ได้ทำเกินไปเว้ย คนอื่นทำเกินตอนกูยังไม่มีนะก็ก็ไม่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 มีใครมายุ่งนะเออแต่พอกูมีปุ๊บกูจำได้เลยตอนลูกกูอายุเท่าไหร่วะ อายุ ไม่กี่เดือนนะเออแม่งจะมาอยู่ด้วยแล้วจะมาอยู่ด้วยแบบใช้คำว่ามาอยู่ด้วยสักพัก แม่งทะเลาะกับผัว มึงดูดิพื้นฐานครอบครัวแย่แล้วแม่งยังยังติดลบอ่ะอย่าใช้คำว่าแย่ยังติดลบอ่ะ ยังจะมีแบบมารผจญจะมานั้นนะเออแบบจะมาจะมากับจะมาจะมาอยู่ด้วยสักพักจะมากับผัวมีการถามเนี่ย ถามว่าเนี่ยที่แถวนี้แปลงละเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยทำท่าจะมาซื้อไอ้ชิบหายที่แถวนี้เดี๋ยวกูบอกราคานะเอ้ยอันนี้จริงๆ ไร่ละสิบสองล้านเออ ไร่ละสิบสองล้านด้วยตรงนี้มันเป็นล็อก ล็อกละเก้าสิบตารางวาเออ ล็อกละเก้าสิบตารางวาก็ประมาณ สี่ล้านปะวะเอ้ยไร่ละสิบสองล้าน งานหนึ่งก็สี่ล้าน เอองานหนึ่งก็ประมาณสี่ล้านแต่ตรงนี้อาจจะไม่ถึงอ่ะเพราะว่ามันมีคนขายแปลงละ ล้านเจ็ดเออเก้าสิบตารางวาเนี่ยมึงเห็นปะเนี่ย มึงเห็นปะเนี่ยที่ที่ตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ถึงเขตน่าจะเสาไฟมั้งแล้วก็ไปตรงกำแพงเนี่ยเห็นปะกำแพงเนี่ยเห็นปะกำแพงเดี๋ยวก็ซูมให้ดูเก้าสิบตารางวาไม่ถึงงานเนี่ย เจ็ดล้าน เอ้ยไม่ใช่เจ็ดล้านล้านเจ็ดล้านแปด เออ ล้านเจ็ดล้านแปดกูยัง กูยังจะเก็บตังค์อยากจะได้อีกเพิ่มอีกสักแปลงเลยเนี่ยมันดูเป็นอันนั้นดิแต่ก็ยังเก็บไม่ได้ก็กี่ตังค์แค่ อ่ะมาต่อ ไอ้แม่งแบบมาทำเป็นแบบจะมาถามจะเป็นแบบว่าจะมาอยู่ชั่วคราวเดี๋ยวกูมาซื้อที่นะโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งที่แพงไอสัตว์ไม่ได้ที่แถวบ้านไร่ละพันเนี่ยกูพื้นฐานครอบครัวแม่งห่วยแตกยังยังติดลบอีกแม่งยังมีแบบพี่แบบคือคือเข้าใจป่ะที่กูบอกว่าสภาพแวดล้อมมีผลต่อตั้งตั้งแต่คุยอันนั้นทำให้กูหัวเสียไม่เป็นอันทำอะไรเลยนะแบบไอ้เหี้ยจะมาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบเป็นแบบมันมันมันเสียอารมณ์อ่ะเออแล้วมันเสียอารมณ์แล้วมันจะแบบมันไม่เป็นอันทำอะไรเวลาเคยปะเวลาที่มีคนทำให้พวกมึงเสียอารมณ์มึงจะเสียอารมณ์ไปอีกสักพักใหญ่ๆไม่เป็นอันทำอะไรและตอนแรกกูก็อยู่ของกูดีๆอ่ะเออกูก็ทำงานทำมาหาแดกกูอยู่ดีแม่งมาพูดพำพาให้เสียอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเออแม่ง unfriend กูเว้ย unfriend กูก็เออ unfriend ก็ unfriend ก็ไม่คุยไม่คุยก็ไม่คุยเนี่ยเห็นป่ะว่าพื้นฐานครอบครัวเนี่ยโหโคตรเหี้ยเลยแต่มันแต่มันไปได้ไกลเออทุกวันนี้กูก็มองว่ากูก็มาได้โคตรไกลนะเออมาได้โคตรไกลเลยนะเพราะว่ามันมันสามารถพลิกชีวิตได้อะเออไม่ต้องกูหรอกคนอื่นๆที่เข้ามาฟัง channel กูก็เริ่มเห็นโอกาสแล้วว่าเอ้ยสมัยเนี้ยมันมันรวยแบบพลิกผันได้จริงๆบางคนก็ขอบคุณคนที่มารีวิวกูยอดกูจำไม่ได้นะเดือนแรกได้เท่าไหร่วะเดือนแรกได้หมื่นแปดมั้งกำไรเหลือ สองสามพันป่ะวะกูจำเลขไม่ได้เดือนที่สองได้แปดหมื่นกำไรหมื่นสองหมื่นนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของที่ดีบางคนบอกว่าเอ้ยกำไรแค่หมื่นเดียวมาทำเป็นคุยเฮ้ยหมื่นหนึ่งมันมันเยอะนะเว้ยหมื่นหนึ่งมันเยอะนะเว้ยมันเป็นรายได้เสริมอะเออเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นสมัยเนี้ยถ้าเกิดขยันจริงอะมันพลิกผันได้มึงดูมึงดูอย่างท็อปสันนะท็อปสันแม่งยังรวยเลยมึงดูอย่างน้องแจ๊บน้องแจ๊บน้องแจ๊บเล่น .A รายได้ตอนนี้เท่าไหร่วะห้าแสนดอลก็สิบห้าล้านส่วนน้องทีสองสามสวากี้ก็รายได้ก็ประมาณกี่เท่าไหร่แล้ววะกี่กี่เท่าไหร่ไม่รู้นะน่าจะน่าจะหลักล้านแล้วมั้งเออสองสามสวากี้นี่ยังไม่ได้แข่ง ที ไอ นะถ้าจบ ที ไอ มันจะรายได้เยอะกว่านี้ไอ้สองสามสวากี้มันเพิ่งได้เข้ารอบ ที ไอ ปีแรกเออสองสามสวากี้รู้จักปะทูทีซาเวนี่เห็นไหมว่าแม่งแบบสมัยนี้แม่งมันมันมีอาชีพมากมายเออมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเว้ยมันมีอาชีพมากมายแล้วชีวิตมันก็พลิกผันได้ตลอดเวลาเออมันก็พลิกผันไว้ได้ตลอดเวลา เอา ฉะนั้นน่ะ พื้นฐาน พื้นฐานไม่ต้องดี กดจับกูมันอึยังวะยังไม่เห็นมันอึเลยเดี๋ยวแม่งไปอึใส่บ้านอีก ฉะนั้นน่ะพื้นฐานน่ะพื้นฐานชีวิตน่ะไม่ต้องดีมาก ไม่ต้องดีมันก็สามารถไปได้ไกล เราอ่ะคลิปนี้นะเราอย่าตั้งกำแพง เพราะว่ากูเห็นเมื่อเราตั้งกำแพงเมื่อไหร่นั่นแหละเราก็จะไม่ปีนข้ามมันไป เนี่ยกูไปอ่านคอมเมนต์น่ะจริงที่สุดจริงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเออคือเมื่อก่อนกูก็คิดอย่างนั้นเออเมื่อก่อนกูก็คิดอย่างนั้น ว่าพื้นฐานครอบครัวไม่ดีมันคงไปได้ไม่ไกลหรอก แต่ถ้าเกิดเราคิดอย่างนั้นใช่ปะ เราคิดอย่างนั้นน่ะ เราก็ไปได้ไม่ไกลอ่ะเออ คือถ้าเกิดเรามีความเชื่ออะไรสักอย่างแล้วเราไปฝังใจเชื่อมันความคิดมันก็จะย้ำอยู่อย่างนั้นเนี่ยว่าเราคิดว่าเราทำไม่ได้ เราคิดว่ามันพื้นฐานไม่ดีแล้วมันไปได้ไม่ไกล เราก็จะอยู่อย่างนั้นนะเออ ก็จะอยู่อย่างนั้นมันก็ไปได้ไม่ไกล แต่ถ้าเกิดเรา เราคิดว่าเราจะไปให้ไกลได้ มันเราคิดว่าชีวิตพลิกผัน ได้ มันก็จะมีแรงผลักดันมึงไม่ต้องอันนั้นก็ได้ดูคนอื่นๆที่มาติดตามช anel กู บางคนก็พลิกชีวิตเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยมีมากมายมีเยอะแยะ แค่แนวคิดมันก็มีผลต่อชีวิตแล้ว ฉะนั้นพื้นฐานชีวิตน่ะไม่ต้องดีเห็นปะ ที่กูเล่าให้ฟังเนี่ยพื้นฐานชีวิตเมื่อก่อนกูโคตรเหี้ยเลยเหี้ยกว่าหลายๆคนด้วย แต่ตอนนี้ชีวิตก็โอโอเค มาพาพาหมาขี้พาหมาเยี่ยวแพ็คของรับโทรศัพท์ แล้วก็ยิงแอดอะไรชีวิตมันดีขึ้น ถึงแม้พื้นฐานจะไม่ดีอยู่ที่ว่าเราเราเราไม่หยุดที่จะทำไม่หยุดที่พยายามเออ เรื่อง ลืมปรับ ไอ เอส โอ กล้องมันเลยเท่านี้ แหมลืมปรับ ไอ เอส โอ กล้องไปปรับไว้ หนึ่งพันหกร้อย มันก็เลยอันนั้น อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้ ไปละ เราอย่าตั้งกำแพงกับตัวเอง ถ้าเมื่อไหร่ที่เราตั้งกำแพงเมื่อนั้นนั่นแหละ เราก็จะไม่ไปไหนอยู่อย่างนั้นนะเออ อยู่อย่างไงอย่างนั้นเคยได้ยินคำนี้ปะ คือพื้นฐานไม่ดีมันก็ไปไกลได้ถ้าเกิดเราอยากจะไปสักอย่างดูกูเป็นตัวอย่างนี่ โง่ๆเซ่อๆยังมาอะไรได้ขนาดนี้ บางคนหนูว่ามีมีมีพร้อมมีเยอะแต่แต่ไม่ไปเอง แล้วก็ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้สวัสดี